ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบ ชิ้นส่วนดวงดาว ณ ห้องควบคุมของยานอวกาศ หลัวเฟิงกับพรรคพวกที่เป็นสมาชิกแดนลับปฐมบททั้งแปดคน อยู่ด้วยกันกับราชันอุกกาบาตและเหล่าอมตะชน กำลังจะกระโดดข้ามผ่านจักรวาลแล้ว ราชันอุกกาบาตหัวเราะ พลังเสียงเหมือนทำเอาห้องควบคุมสั่นสะเทือน การกระโดดเข้าสู่แดนลับปฐมบทแตกต่างจากการกระโดดไปสู่เขตดาราทั่วไปเล็กน้อย อ๋อ หลัวเฟิงกับพวกพากันสงสัย อีกสักเดี๋ยวพวกเธอก็จะรู้เอง ราชันอุกกาบาตพูดยังไม่ทันขาดคำ มีเสียงเย็นชาเสียงหนึ่งดังขึ้นในห้องควบคุม เริ่มดำเนินการกระโดดข้ามจักรวาล สิบ เก้า แปด สอง หนึ่ง ยานอวกาศทั้งลำมีการสั่นสะเทือนเล็กน้อย เพียงครู่เดียวก็กลับสู่สภาวะปกติ การกระโดดข้ามเสร็จสิ้น ภาพจำลองทิวทัศน์ภายนอก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราชันอุกกาบาตออกคำสั่ง ทิวทัศน์โดยรอบเกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้หลัวเฟิงกับพวกมองเห็นทิวทัศน์ภายนอกทันที คุณพระช่วย โอ้ หลัวเฟิงกับพวก แม้กระทั่งอูก้าองค์ชายดาวมังก้าต่างก็เบิกตาจนกว้าง จ้องมองภายนอกด้วยความตกตะลึง เป็นยังไง ราชันอุกกาบาตหัวเราะเยาะ ช่างเหลือเชื่อจริงๆ หลัวเฟิงมองออกไปข้างนอก เห็นด้านนอกมีหมอกปกคลุมจางๆ ไกลออกไปพอมองเห็นกลุ่มเมฆาหลายสี บางครั้งก็เห็นอุกกาบาตลูกใหญ่ นี่มันเป็นไปได้ยังไง หลัวเฟิงกับพวกทั้งแปดยังตะลึงไม่หาย เพราะยานอวกาศทั่วไปเวลาจะกระโดดข้ามจักรวาล มักจะมาโผล่กลางอวกาศที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรทั้งสิ้น เพื่อให้การกระโดดข้ามจักรวาลเกิดความปลอดภัย แต่ยานอวกาศของราชันอุกกาบาตลำนี้กลับกระโดดเข้ามาในพื้นที่บางจุดภายในเลย มันน่าจะเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า ไม่จริง อูก้าโวยวาย นี่ นี่คือด้านในของแดนลับปฐมบทแล้วหรือ อืม ราชันอุกกาบาตยิ้ม ใบหน้าที่มีเกล็ดละเอียดปกคลุมเกิดรอยย่น ถูกแล้ว ที่นี่คือส่วนบริเวณใจกึ่งกลางของแดนลับปฐมบทแล้ว แล้วตอนที่จะไปจากแดนลับปฐมบทต้องทำยังไง อูก้าชี้ออกไปข้างนอก ดูสิ ข้างนอกมีทั้งหินอุกกาบาต กลุ่มหมอกฝุ่นผงเต็มไปหมด มันไม่มีระยะมากพอให้ยานอวกาศเร่งความเร็วเลย ถ้าจะกระโดดข้ามจักรวาลจะต้องเร่งความเร็วของยานอวกาศถึงความเร็วแสง มันจึงจะกระโดดข้ามไปได้ หลัวเฟิงเองก็พยักหน้าเห็นด้วย การก้าวข้าม การก้าวกระโดดข้ามมาภายในแดนลับปฐมบทถือว่าง่าย แต่ตอนออกไปล่ะ ที่เธอพูดถูกแล้ว ราชันอุกกาบาตยิ้มพยักหน้า แดนลับปฐมบทมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวถึงห้าล้านปีแสง เทียบเท่าขนาดของเขตดาราแห่งหนึ่ง ถ้าอยู่ในอวกาศสามารถเร่งความเร็วจนถึงความเร็วแสง แต่แดนลับจักรวาลต่างกัน แดนลับจักรวาลมีกระแสพิเศษทั้งกระแสร้อน กระแสเย็น และพายุประหลาดเป็นต้น แล้วยังมีฝุ่นผงมากมาย ทำให้ยานอวกาศจะต้องเผชิญกับแรงต้านมากมาย คิดจะเร่งให้ถึงความเร็วแสง แทบจะเป็นไปไม่ได้ ราชันอุกกาบาตกล่าว คิดจะกระโดดข้ามจักรวาลเงื่อนไขค่อนข้างจำกัด จำเป็นต้องเร่งให้ถึงความเร็วแสง และการเร่งให้ถึงความเร็วแสงนั้น ประการแรกต้องมีแรงต้านน้อยที่สุด ประการที่สองต้องมีระยะเวลาสำหรับการเร่งความเร็ว เหมือนอย่างเครื่องบินทั่วไปที่จะต้องมีรันเวย์ แต่สำหรับยานอวกาศที่จะต้องเร่งความเร็วให้ถึงความเร็วแสง จำเป็นต้องมีระยะทางมากกว่ารันเวย์เป็นพันเป็นหมื่นเท่า ซึ่งถ้าเป็นอวกาศที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยจริงๆ มันทำได้ไม่ยาก แต่ในแดนลับจักรวาลนี้ มันกลับแทบเป็นไปไม่ได้ ใช่ ภายในแดนลับจักรวาลโดยปกติไม่สามารถกระโดดข้ามจักรวาลได้ ราชันอุกกาบาตพยักหน้า แต่ว่าแดนลับปฐมบทแตกต่างกัน แดนลับปฐมบทผ่านการค้นพบและดัดแปลงมาแล้ว ภายในแดนลับปฐมบทมีพื้นที่บางแห่งถูกสุดยอดนักรบทำการเก็บกวาดมาแล้ว เก็บกวาดจนปรากฏพื้นที่ว่างเปล่า กว้างใหญ่ไพศาลเพื่อให้ยานอวกาศได้เร่งความเร็ว หา หลัวเฟิงหลงจุน เชียนสุย อูก้า อ้ายเฉิน ต่างก็ตกใจ สามารถกวาดล้างพื้นที่ที่เพียงพอให้ยานอวกาศเร่งความเร็วจนถึงความเร็วแสงได้ มันจะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่โตขนาดไหน ช่วยไม่ได้ แดนลับปฐมบทใหญ่โตเกินไป ถ้าไม่ทำแบบนี้ พวกเราค่อยๆบินจากขอบนอกเข้ามา ด้วยรัศมีห้าล้านปีแสงของมัน คำนวณแล้ว แสงยังต้องเดินทางห้าล้านปี ถ้าไม่กระโดดไปสู่แกนกลางโดยตรง มันคงไม่ไหว ราชันอุกกาบาตยิ้ม สักพักจะให้แผนที่ดาราและแผนที่เขตดาราของแดนลับปฐมบทบางส่วนกับพวกเธอคนละชุด อาศัยแผนที่ดวงดาวเหล่านี้ พวกเธอจะรู้เองว่าจะออกจากแดนลับปฐมบทกันยังไง ยานอวกาศกำลังบินอยู่ในเขตดาราของแดนลับปฐมบท ฉันจะส่งพวกเธอทั้งแปดไปยังที่พักของแต่ละคน ราชันอุกกาบาตพูดขึ้นในห้องควบคุม ใช้เวลาราวสามวันถึงจะส่งพวกเธอทั้งแปดได้ครบ หลัวเฟิงกับพวกยังคงสงบเสงี่ยม ที่พักของคนทั้งแปดยังต้องบินด้วยยานอวกาศลำนี้ถึงสามวัน อืม หลงจุนถึงที่อยู่ของเธอแล้ว ราชันอุกกาบาตตะโกนบอก พร้อมกับทิวทัศน์จำลองภายนอก ทำให้ทุกคนมองเห็นถึงความว่างเปล่าที่หมอกจางๆ แผ่ขยายไกลออกไปนั้น มีพื้นแผ่นดินผืนเล็กๆที่สวยงามลอยอยู่ ยิ่งเข้าใกล้พื้นแผ่นดิน ผืนนั้นก็ยิ่งใหญ่โตขึ้น สุดท้ายยานอวกาศลงจอดบนพื้นแผ่นดินนี้ ตุ้ม ประตูยานเปิดออก ออกไปชมดูกันได้ ราชันอุกกาบาตหัวเราะบอก หลัวเฟิง หลงจุน และพวกต่างก็เหาะออกจากประตูยานด้วยความตื่นเต้น แค่ออกจากประตูยานก็รู้สึกถึงพลังงานต้นตอแห่งจักรวาลเข้มข้นที่แฝงอยู่ในไอหมอกจางๆเหล่านี้ พวกหลัวเฟิงทั้งแปดล่อนลงบนพื้น ไกลออกไป มองเห็นความเวิ้งว้างไร้ขีดจำกัด มีกลุ่มหมอกจางๆอยู่ในบริเวณเวิ้งว้าง และสามารถมองเห็นกระแสอากาศเย็นไหลผ่าน ผืนแผ่นดินในความเวิ้งว้าง สบายจริงๆ ผืนแผ่นดินนี้กว้างใหญ่แค่ไหน หลัวเฟิงกับพวกตั้งใจมองไปทั่ว เห็นผืนแผ่นดินที่ลอยตัวอยู่ในความเวิ้งว้าง มีขนาดใหญ่โตจนน่าตกใจ อย่างน้อยหลัวเฟิงก็มองด้วยตาเปล่าไม่ออก คึม ราชันอุกกาบาตล่อนลงบนพื้น เอ่ยปาก ที่นี่คือเศษอุกกาบาตหมายเลข แปดศูนย์สาม แปดเก้าศูนย์ เก้าสอง มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าพันแปดร้อย กิโลเมตร ในชิ้นส่วนดวงดาวนี้ ตรงกลางมีคฤหาสน์ขนาดใหญ่หลังหนึ่ง หลงจุน นั่นคือที่พักของเธอ แน่นอน เศษดวงดาวทั้งดวงนี้ จากนี้เป็นของเธอส่วนตัว อืม หลงจุนเหลียวมองไปรอบๆ พื้นแผ่นดินของเขตดาราดวงนี้ มีพืชพันธุ์ค่อนข้างดกดื่น แดนลับปฐมบท มีพลังงานต้นตอแห่งจักรวาลค่อนข้างเข้มข้น ราชันอุกกาบาตชี้ไปยังสายหมอกที่อยู่รอบๆ ดูสิ หมอกบางๆที่มีอยู่ทุกที่เหล่านี้ ก็คืออนูยิบย่อยที่เกิดจากการรวมตัวของพลังงานต้นตอแห่งจักรวาล ว่าแล้วราชันอุกกาบาตก็ยื่นมือขวาออกไป ปรากฏหมอกบางขนาดใหญ่กลางอากาศถูกบีบอัดอย่างรวดเร็ว รวมตัวเป็นผลึกก้อนใหญ่ ผลึกจักรวาล หลัวเฟิง อ้ายเฉิน หลงจุน ต่างก็อดไม่ได้ต้องร้องออกมา ใช่ ผลึกจักรวาล ราชันอุกกาบาตหัวเราะ ไอหมอกมากมายที่นี่ รวมเข้ามาด้วยกันก็จะเกิดเป็นผลึกจักรวาล เพราะพลังงานต้นตอแห่งจักรวาลที่นี่มีความเข้มข้นมาก การฝึกฝนในแดนลับปฐมบทช่วยให้การรับรู้ถึงคลื่นความสั่นสะเทือนของพลังงานต้นตอแห่งจักรวาลได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เป็นประโยชน์ต่อการฝึกฝนมากขึ้น ฟิวฟิว เงาคนสิบสายแหวกอากาศมาจากที่ห่างออกไป ฝ่าบาท นักรบจักรวาลที่อยู่ในชุดออกศึก รองเท้าออกศึกหลายสิบคนล่อนลงพื้นพร้อมกัน เจ้าแคนที่นำหน้าส่งเสียงทักทายด้วยความเคารพ คนอื่นๆกลับขึ้นยานอวกาศ จุดต่อไปไปที่พักของอูก้า ราชันอุกกาบาตร้องบอก หลงจุนไว้เจอกัน หลงจุน พวกเราไปก่อนนะ หลัวเฟิงกับพวกบอกลากัน ก่อนจะเข้าไปในยานอวกาศของราชันอุกกาบาต ยานอวกาศลอยลำขึ้นแล้วเดินทางต่อ สมาชิกแต่ละคนถูกส่งไปยังที่พักของตนเอง หลัวเฟิงเป็นคนที่ห้าที่ไปถึงที่พัก เศษชิ้นส่วนดวงดาวหมายเลข แปดศูนย์สามแปดเก้าศูนย์แปดหนึ่ง หรือ หลัวเฟิงพึมพำ เดินไปบนพื้นแผ่นดินผืนนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางราว หกพันสองร้อย กิโลเมตร ตามที่ราชันอุกกาบาตบอก เศษชิ้นส่วนดวงดาวเหล่านี้เกิดจากสุดยอดนักรบของบริษัทจักรวาลจำลอง อัดดวงดาวจนแตกบางส่วน เพื่อให้เกิดเศษชิ้นส่วนดวงดาวจำนวนมาก พลังงานต้นตอแห่งจักรวาลเข้มข้นจริงๆ หลัวเฟิงโบกมือสัมผัสไอหมอกอันสดชื่นไม่ได้ ถ้าอยากได้ผลึกจักรวาลก็ทำให้เกิดขึ้นได้ทันที แค่บีบอัดไอหมอกก็ได้ผลึกจักรวาลเป็นชิ้นๆ แต่สำหรับสมาชิกแกนกลางอย่างพวกหลัวเฟิง ต่อให้เป็นหนึ่งล้านล้านเหรียญจักรวาล มันก็แค่หนึ่งหุ้นหยวน แล้วจะบีบอัดให้ได้มูลค่าหนึ่งล้านล้านเหรียญจักรวาล สวรรค์โปรด ต้องใช้เวลาสักกี่ปี มันก็เลยไม่คุ้มที่จะทำ แน่นอน หากเป็นประชากรบนดวงดาวทั่วไปมาเห็นเข้า อาจจะต้องถึงกับช็อก สกุลเงินจักรวาล สำหรับประชากรทั่วไปในจักรวาลแล้ว ยังคงเป็นสกุลเงินที่สูงค่ายิ่ง เอ๊ะ หลัวเฟิงเงยหน้า ไกลออกไปมีเงาคนหลายสิบสายแหวกอากาศมา นำหน้าโดยผู้เฒ่าหัวโล้น เขาก็คือหัวหน้าหน่วยคุ้มกันของหลัวเฟิงเอง อันตวน นั่นเอง ฝ่าบาท หลายสิบคนพากันโค้งคารวะ อืม หลัวเฟิงยิ้มทักตอบ อังตวน ในที่สุดก็ได้เจอกันตัวเป็นๆแล้ว ฉันเองก็รอคอยวันนี้เหมือนกัน ผู้เฒ่าหัวโล้นยิ้มตอบ ฝ่าบาท ฉันขอนำทาง ครู่ต่อมา ท่ามกลางการอารักขา หลัวเฟิงมาถึงบ้านสวนเก่าแก่หนึ่งหลัง บ้านสวนแห่งนี้มีความกว้างยาวสามร้อยกิโลเมตร ภายในมีสิ่งก่อสร้างหลายหลัง สิ่งก่อสร้างมหึมาประเภทนี้สำหรับบริษัทจักรวาลจำลองแล้วเป็นเรื่องง่ายแสนง่าย ฝ่าบาท อังตวนบอก ฉันขอแนะนำหน่อย ว่าแล้วอังตวนก็ลอยตัวขึ้น หลัวเฟิงก็เหาะขึ้นไปตาม ทั้งสองเหาะสูงขึ้นจากพื้นราวหลายหมื่นเมตร มองจากบนฟ้าสูงหลายหมื่นเมตร พอจะมองเห็นขอบของชิ้นส่วนดวงดาวนี้ หลัวเฟิงก้มลงมอง แต่อังตวนกลับชี้ให้มองไกลออกไปข้างหน้า ฝ่าบาท ลองมองไปทางนั้น เอ๊ะ หลัวเฟิงเห็นเข้าต้องตกใจ ไกลออกไปลิบลับ มีดวงดาวสีน้ำเงินเข้มดวงหนึ่ง ขนาดมีหมอกอยู่มากมายก็ไม่อาจบดบังแสงของมันได้ มันเป็นดวงดาวที่มีขนาดใหญ่ยักษ์ อังตวนทอดถอนใจ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ที่อัศจรรย์คือความเยือกเย็นของมัน ชิ้นส่วนดวงดาวที่เราอยู่ได้โคจรรอบดาวน้ำแข็งขนาดใหญ่ยักษ์ดวงนี้อยู่ตลอดเวลา มีเศษชิ้นส่วนดวงดาวที่โคจรรอบดาวน้ำแข็งดวงนี้ทั้งสิ้น สามพัน กว่าดวง เกือบทุกดวงมีสมาชิกแกนกลางของแดนลับปฐมบทอาศัยอยู่ อ๋อ หลัวเฟิงรู้สึกเหนือจินตนาการ เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสองแปด ล้านกิโลเมตร นี่ก็ใกล้เคียงกับเส้นผ่าศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลแล้ว แต่มันเป็นขนาดของดาวน้ำแข็งใหญ่ยักษ์ดวงเดียว แถมยังเปล่งแสงได้ด้วย เหลือเชื่อ บริษัทจักรวาลจำลองมีคำสั่งไว้ก่อนแล้วว่า ถ้ายังไม่เป็นอมตะชน ห้ามใครเข้าไปในดวงดาวน้ำแข็งดวงนั้นเด็ดขาด ขนาดเจ้าแคว้นเข้าไป ยังต้องตายสถานเดียว อังตวนถอนใจ ดวงดาวน้ำแข็งดวงหนึ่งสามารถเปล่งแสงได้ ทั้งยังทำให้เจ้าแคว้นตายได้ แสดงว่ามันน่ากลัวยิ่งกว่าดาวฤกษ์เสียอีก แดนลับจักรวาลช่างอัศจรรย์จริงๆ หลายอย่างมันขัดกับหลักความรู้เดิม หลัวเฟิงพลอยส่ายหน้าด้วย อันที่จริง หมอกบางๆที่เข้มข้นจนสามารถรวมตัวกันกลายเป็นผลึกจักรวาลได้ มันแผ่ออกไปทั่วบริเวณเขตดารา สถานที่แบบนี้จะเกิดอะไรที่มหัศจรรย์พันลึกบ้าง มันก็ไม่แปลกเลย นี่หลัวเฟิงก้มลงไปมอง เห็นเศษชิ้นส่วนดวงดาวชิ้นใหญ่ ลอยอยู่ในความเวิ้งว้าง ท่ามกลางไอหมอกจางๆ นี่คือที่ที่ฉันต้องใช้ในการฝึกฝน ไป ลงไปกันเถิด ฟิว หลัวเฟิงอังตวน พากันพุ่งตัวลงเบื้องล่าง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ